สำหรับวันนี้ก็มาตรวจเช็คตรวจสอบ การทำงานของระบบออนกริด กับออนกริดขนาด สามพันสามร้อย วัตต์ยี่ห้อ Sofar หลังจากติดตั้งผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ มาดูความเรียบร้อยของการทำงานของเครื่องครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ระบบออนกริดชุดนี้ใช้กับ submerse ขนาด สาม แรงอยู่ สอง ตัว ติดตั้งเพื่อช่วยลดค่าไฟในสวนผลไม้ สำหรับชุดนี้นะครับติดกันย้อนไว้เรียบร้อยเพื่อให้เครื่องทำงานพร้อมกับอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น submerse แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านที่อยู่ปลายสวนครับ เมื่อไม่มีการใช้ไฟใดๆระบบออนกริดก็จะสั่งการไม่ให้จ่ายไฟออกมาเพื่อไม่ให้มิเตอร์ย้อนมาดูกันว่าตอนนี้ผลิตไฟได้เท่าไหร่ เกือบเที่ยงวันแล้วครับ ไฟที่มาจากการไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ จากแผงมาที่ สองร้อยแปดสิบสี่ อยู่ที่ สิบ แอมป์ เก้า แอมป์ครับผลิตไฟได้ตอนนี้ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ สี่สิบ วัตต์นะครับ วันนี้ผลิตได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด วัตต์ฮาวนะครับ หลังจากติดตั้งมาหนึ่งอาทิตย์นะครับผลิตไฟได้ที่หนึ่งร้อยเจ็ด หน่วยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดหน่วย สำหรับวันนี้นะครับก็มาตั้งเสา เพื่อจะ เดินสายเมนนะครับนี่ครับตัวนี้ใช้สายเมนตัวนี้อยู่ เดี๋ยวตั้งเสาแล้วก็จะนำสายไฟขึ้นไปด้านบนนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีการก่อสร้างอะไรต่างๆด้วย ก็ทำเสาให้มัน ดูมีมาตรฐานนิดนึงนะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับเป็นแผง mono half cell ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ tier one นะครับ จำนวน แปด แผง อนุกรมกันทั้งหมดเลย หันไปทางทิศใต้ทำมุมที่ สิบห้า องศาสายที่เห็นเส้นเล็กๆนะครับเป็นสาย วี ซี ที ขนาด สองคูณ ศูนย์จุดห้า ครับทำเป็นสาย ซี ที กันย้อนครับยาวมากอย่างนี้นะครับ หนึ่งม้วน นี่เป็นสายเมนที่ดึงมาจากบ้านนะครับบ้านอยู่โน่น ไกลออกไปนะครับเกือบกิโลแต่เดินสายมาเอง นะที่จุดนี้ก็จะเป็น จุดรวมคัตเอาท์ ที่ใช้กับ submerse ครับ อันนี้เปิดใช้งานอยู่ น้ำออกเต็มลำเลยนะครับ แล้วก็มีมิเตอร์เพื่อดู ตอนนี้ยังมีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่นะครับเนื่องจากว่าพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับผลิตได้น้อยกว่า วัดกระแสดูนะครับ กินกระแสอยู่ที่ สิบห้า แอมป์เลยทีเดียวครับก็เอา สิบห้า แอมป์คูณ สองร้อยยี่สิบ ก็จะเป็นวัตต์ที่ใช้งานอยู่ตอนนี้ครับ ใช้งานอยู่ที่ สิบห้า แอมป์มาดูว่า on grid ผลิตได้เท่าไหร่นะครับ on grid ผลิตได้ที่ สิบสอง แอมป์ สำหรับ ซี ที ผมก็จะจับที่สายเมนนะครับที่ดึงมาจากบ้านครับ แล้วก็จุดนี้นะครับจะเป็นมิเตอร์ใช้วัดว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่ครับอุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะมี submerse นะครับอยู่ที่สองตัวครับแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆที่บ้านของคนงานนะครับบ้านหลังนี้ก็มีตู้เย็นแสงสว่างก็ใช้ไฟไม่เยอะนะครับระบบ on grid ผลิตได้ที่ สิบสอง แอมป์อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์ แล้วก็ submerse ตัวนี้นะครับกินกระแสที่ สิบห้า แอมป์ก็คือ สามพันสามร้อย วัตต์ครับ ใช้เยอะกว่าที่ผลิตได้นะครับมันก็ยังหมุนอยู่ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันย้อนกันนะครับ ซี ที ตัวนี้ครับ เวลาเราถอด ซี ที เลยนะครับเครื่องมันจะงงนะครับว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่นะครับจะมีวิธีการทดสอบกันย้อน โดยการหยุดใช้งานครับหยุดใช้โหลด เมื่อไม่มีโหลด มิเตอร์การไฟฟ้าต้องไม่หมุนเลยครับหรือว่าหมุนนิดๆนะเนื่องจากว่าเราใช้ไฟอยู่ครับ ตอนนี้ ในบ้านไม่น่าจะใช้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ปิด submerse ดูนะครับ แล้วมาดูว่ากันย้อนทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ ปิดนะครับ ปั๊บ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับปิด submerse ปิดปั๊มแล้วนะครับมิเตอร์นิ่งเลย เนื่องจากว่า กันย้อนทำงานครับ ครับ อินเวอร์เตอร์ยังใช้งานอยู่นะครับ สายเมนตัวนี้นะครับ มาจากอินเวอร์เตอร์ ไม่มีการจ่ายกระแสออกมาครับ นี่ ก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าสาย ซี ที สามารถใช้ยาวได้เท่าไหร่นะครับ จาก ซี ที ตัวนี้นะไปยังเครื่องอินเวอร์เตอร์ น่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดี มันก็มีการจูนนิดนึงนะครับถ้าใครจูน ซี ที ไม่เป็นนะครับก็ลองไปดูในช่องของผมนะครับเพื่อให้มิเตอร์นิ่งสนิท เดี๋ยวผมจะลองเปิด submerse ดูนะครับ ปั๊บ เมื่อเปิดใช้งาน submerse นะครับ ซี ที ก็จะเห็นว่ามีการใช้ไฟครับก็ผลิตไฟทันทีเลยครับ นี่ สิบสอง แอมป์ ก็หมุนประมาณนี้ครับ เท่าที่ทดสอบดูนะครับ แดดดีจริงๆผลิตได้ที่ สองพันเก้าร้อย วัตต์สำหรับอินเวอร์เตอร์ระบบนี้ครับ กับแผงโซลาร์เซลล์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แปด แผง เครื่อง สามพันสามร้อย วัตต์ สรุปนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ สามพันสามร้อย วัตต์ ระบบ on grid ผลิตได้ที่ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์ มิเตอร์ของการไฟฟ้าก็จะหมุนประมาณนี้ เนื่องจากว่าเราใช้ไฟเยอะกว่าที่ระบบ on grid ผลิตได้ครับ แต่ถ้าเราใช้โหลดน้อยกว่าที่ระบบ on grid ผลิตได้ มิเตอร์จะไม่หมุนเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรามี ซี ที ตรวจจับการใช้งานอยู่ครับ ใช้เท่าไหร่ก็ตาม มันจะจ่ายไฟออกมาเท่าที่เราใช้งาน เท่าที่ on grid จะผลิตได้นะครับ สมมติว่า on grid ผลิตได้ที่ สามพัน เราใช้ไฟที่ สามพัน มิเตอร์ก็นิ่งครับ ถ้าใช้ต่ำกว่า สามพัน มิเตอร์ก็ยังจะนิ่งอยู่ แต่ถ้าเราใช้ไฟเยอะกว่าที่ระบบ on grid ผลิตได้ มันก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ครับ มิเตอร์ก็จะหมุนไปด้านหน้านิดๆครับ แต่ขณะที่ไม่มี on grid เข้ามาช่วย มาดูกันนะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ สามพันสามร้อย วัตต์ เมื่อไม่มี on grid เข้ามาช่วย จะเป็นยังไงมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดระบบ on grid ครับ ปิดนะครับ นี่ หมุนประมาณนี้เลยครับ ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเต็มๆ ไม่มีระบบ on grid มาช่วยครับ จะเห็นได้ว่าระบบ on grid ถ้าไม่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วม เครื่องก็จะไม่ผลิตไฟออกมา ทั้งที่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเต็มๆ เมื่อจ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่อง on grid on grid จะยังไม่ผลิตไฟเลยทันทีครับ มันจะหน่วงเวลาประมาณหนึ่งนาที สามพันสามร้อย วัตต์ หมุนประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อ on grid เริ่มผลิตไฟ มิเตอร์ของการไฟฟ้าจะค่อยๆลดความเร็วลงนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ on grid จะเริ่มผลิตไฟมาแล้วนะครับ เห็นว่ากระแสเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสามแอมป์แล้วนะครับ สี่แอมป์ ห้าแอมป์ มิเตอร์ก็จะค่อยๆลดความเร็วลงนะครับ เจ็ดแอมป์แล้วนะครับ เก้าแอมป์ สิบแอมป์ สิบเอ็ดแอมป์ หยุดแล้วนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า แอมป์ มีขึ้นมีลงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้ช่างก็เทปูนตีนเสา เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอปูนเซ็ตตัวเข้าที่ก็จะดึงสายเมนครับ มีอยู่สี่ต้น สายเมนยังลาดพื้นอยู่นะครับ เนื่องจากเดินสายเมนใหม่ก็เพราะว่าทุกทีจะมีมิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ คนละหม้อนะครับมิเตอร์ของการไฟฟ้าตอนนี้เราจะใช้ไฟหม้อเดียวกันครับ ดูที่มิเตอร์ของการไฟฟ้าแล้วครับใช้อยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า เขาจะไม่ใช้พร้อมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ จะเห็นว่าเงาของแผง เริ่มจะขนานกับโครงสร้างแล้วนะครับ ถ้าเงาของแผงโซลาร์เซลล์นะครับขนานกับโครงสร้างพอดีก็แปลว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับทำมุมกับดวงอาทิตย์ พอดีเป๊ะเลยนะครับตอนนี้ยัง เหลืออีกนิดนึง เนื่องจากในนี้ค่อนข้างอับนะครับลูกค้าก็เอาพัดลมมาช่วยระบาย ถือว่าดีครับ มาดูกัน ผลิตได้ที่ สองพันหกร้อย Total คือโดยรวมนะครับที่ผลิตได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดหน่วยนะครับก็สามารถนำหนึ่งร้อยแปดไปคูณหน่วยของการไฟฟ้าได้นะครับคำนวณออกมาเป็นจำนวนเงิน ว่าเราช่วยลดค่าไฟไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการติดตั้งแล้วก็ตรวจเช็คระบบออนกริด กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับขอบคุณและสวัสดีครับ